유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각 을 하 면 서
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาดูบ่อเลี้ยงปลาของน้องมาร์กนะคะ
너를 추 억 만 하 게 된 건 지 yeah.
ซึ่งพ่อเมย์กับแม่อ้อได้ ลงทุนนะคะ ลงแรงนะคะ จ้างช่างมาทำบ่อเลี้ยงปลาให้น้องมาร์กนะคะ จะเลี้ยงปลานิลกับปลาดุกนะคะ แต่วันนี้จะลองลงเลี้ยงดูก่อนสักหนึ่งร้อยตัวนะคะไปไปดูกันนะคะ
ต้อง ใส่น้ำยา อันนี้เขาเรียกน้ำยาอะไรอะ น้ำยา เอส ซี น้ำใส เอส ซี เป็นเคมีภัณฑ์ สีฟ้า ชนิดเข้มข้นช่วยปรับสภาพน้ำให้ใสสะอาดดู อยู่ตลอดเวลา นะคะ เลี้ยงปลาเราก็ต้อง อย่าลืมใส่ น้ำยานี้ไปนะคะ ว่าเราไปใส่กันดีกว่า
ถ้าไม่รู้ว่าแม่
มันจะตายอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวนะ
ลงมา ลงมา
ตรงนี้ มันลึกไหม แม่น้ำมันลึกไหม มันลึกไหมน้ำอ่ะ
มันไม่ลึกหรอกแต่มันจะเปียก จน
ระเบิดเวลาลงไปเลย
ดูดูดู ดู อือหือ
แม่ไปแล้วตอนนั้น ไปตรงนี้แล้วผมกระโดดข้ามไปแล้ววิ่งอย่างสนุกสนาน
อืม
ถ้าทำไมตอนนี้มันก็บินนะแม่
อืม
ทำไมไปนี้ก็
อืมอืม
ปลานิลชอบกินดิน
อืม ได้แล้ว
เย้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยพ่อเอาเลย
คือมันดึงหลุดเลย แต่นี่มันมัดมาไงไม่รู้
บอกแล้วไปเลย เย้จะออกมาแล้ว เย้ ออกมาแล้ว มันเชิญไผ่โลกนอก
ภายโลกนอกไป โลกภายนอก
โลกไว้นอกแล้ว
โอ้โหว้าว อยู่ได้ไหม
วันนี้ ในตัวเดียวโอ้โหมาแล้ว
ลองปล่อยดูก่อนหนึ่งร้อยตัว
วิ่งสนุกสนานเอ้าหนีหนึ่งหมดละอ๋ออยู่นี่
ไหนไหน ไปนู่นแล้ว
โอ้โหไปนู่นแล้ว มันมันว่ายเป็นกระฝูงเลยอะ
เป็นฝูงเลยอะ
อืมไอ้นี่นกเหรอ
เดี๋ยวล่วงไปลูกชำไว้ออกดอกเฉย เออแปลกดีเนาะ วันนี้วันว่างของครูนะคะก็เลยจะชวนมาดูผักที่ครูอ้อปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สลัด watercress นะคะ watercress นะคะเขาบอกว่ากินกับสลัดจะอร่อยมากนะคะ ดูใบน่ากินมากเลยนะ เอาแมสมาใส่ให้ต้นไม้เนี่ย สงสัยคุณพ่อแน่เลยเนี่ยลืมเนี่ย เอาค่ะ มะนาวหลังบ้านนะคะ ติด เขาเรียกว่าอะไรอะ ออกดอกติดผลเหรออืม เยอะมาก แค่แบบว่า เยอะ ปึ๊บ แบบว่า ถ้าติดหมดนี่คือแบบว่า โอ้โห สุดยอดมากเลย นี่ ดูดิ เม็ดเล็กๆๆก็ติดเต็มไปหมดเลย อันนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ครูจะใส่ เอาพืชผักอะค่ะที่เรากินไม่หมดเนาะ หรือว่าจะเป็นพวกอะไรเศษอาหารเนาะ หมักไว้ใส่กระมังไว้ ก็ไม่ได้หมักให้มันเน่าอะไรนะคะ ก็ สดๆนี่แหละแล้ว ก็มาขุดหลุม ขุดหลุมแล้วก็ใต้ต้นใต้ใต้ใต้โคนต้นเนาะแล้วก็ฝัง ฝัง ข้างๆโคนต้น ผลที่ได้มันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ดกมาก คือดกมาก นี่ก็มะละกอที่มัน สุกแล้วก็ร่วงมาค่ะ ขึ้นมาเอง อันนี้ไม่ได้ปลูก ต้นแม่ นี่คือต้นแม่นะคะ อันนี้ลูกเขาก็สุกแล้วเขาก็ร่วงมา นี่คือผลพลอยได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เออ ใช่ใช่เริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มจะได้กินแล้ว จะ ดก เหมือนกัน ปุ๋ยธรรมชาติล้วนๆเลย เป็นแตงค่ะ กำลังเลื้อยเลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ก็งามมาก มันก็จะเป็นถั่วพู ส่วนนี้ก็จะเป็นมะระค่ะ มะระจีนเนาะกำลังติดลูก ไม่รู้ว่าจะติดไหม มะระจีน มาดูหอม อืม หอมหัวแดงนะคะ ขึ้นเยอะมากเลย มันก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะ มีต้นเดียวนี่กินแทบไม่ทันเลยค่ะ มีต้นเดียวกินไม่ทันเลยค่ะ นี่นะคะ หลายปีแล้วนะคะ หลายปีแล้วก็ยังออกดอกออกผลให้กินค่ะ อยู่ที่เราดูแลเนาะ ไม่ไปไหนเลยอะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아.
그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니. 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.